สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันพฤหัสบดีที่ 1 มกราคม 2026 กันอีกครั้งนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรพี่น้องที่รักในพระคริสต์ทุกๆท่าน ขอให้ปีใหม่นี้เต็มไปด้วยพระคุณ สันติสุข และการทรงนำจากพระเจ้า ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำทางในทุกย่างก้าว เสริมกำลังในวันที่อ่อนล้า และประทานปัญญาในการตัดสินใจ ขอทรงเพิ่มพูนความจริงให้ท่านได้รับรู้ว่าท่านเป็นคริสเตียน เป็นผู้เชื่อในพระเยซูคริสต์ และได้รับการเปลี่ยนแปลงทางฝ่ายวิญญาณ เป็นสิ่งทรงสร้างใหม่ บังเกิดใหม่แล้วในพระองค์ ตามความจริงของพระคำของพระองค์ ในหนังสือพระคัมภีร์ไบเบิลที่ได้บันทึกไว้ ในพระธรรม 2 โครินธ์บทที่ ในพระธรรม 2 โครินธ์บทที่ 5 ข้อที่ 17 ได้บอกว่า ฉะนั้นถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสต์ เขาก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่ บังเกิดใหม่ สิ่งเก่าๆทั้งหมดได้ล่วงไป สูญสิ้นไป ได้ตายไปแล้ว จงมองให้เห็นเถิด ทุกสิ่งทั้งหมดเป็นใหม่ทั้งสิ้น วิญญาณเก่าและจิตใจเก่าของท่านที่เป็นคนบาปนั้น ได้ล่วงไป สูญสิ้นไป ได้ตายไปแล้ว ท่านได้รับการให้อภัยบาปทั้งปวงจากพระเจ้า ทั้งบาปในอดีต ปัจจุบัน และอนาคต ตลอดไปนิรันดร์ และมีชีวิตใหม่ที่ชอบธรรม บริสุทธิ์ ดีพร้อมในพระคริสต์แล้ว ขอให้ชีวิตของท่านและครอบครัวเติบโตในความเชื่อ ความหวัง และความรัก และเป็นพยานถึงพระคุณของพระเยซูคริสต์ในทุกวันของปีใหม่นี้ ขอพระเจ้าอวยพระพรคุ้มครองตลอดปีนะครับ อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน